สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว เฮ้ยแต่ว่าชุดเราน่ารักไหมชุดน่ารักมากเลยมาริโอ นี่ น้ำขวดแรกในทริปไปเชียงใหม่นะคะ วิกอเด รสองุ่นเสริมธาตุเหล็กด้วยนะ อร่อย เดี๋ยวคลิปหน้าไปกินอะไร เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ บ๊ายบาย เราก็มาต่อที่จานนี้นะคะเหมือนเป็นคนรักสุขภาพเด็กชิคสั่งก๋วยเตี๋ยวรอมาก็เลยกินผักไปก่อน ต่อมาที่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นจะประกอบไปด้วยสาวชุดแดง สาวชุดลาย สาวชุดขาวนะคะ สาวสาวสาวนะคะ สวยทุกคนนะคะ อันนี้ของ แม่นะคะ ของคนนี้
เมื่อก่อนนะห้องน้ำก็จะอยู่ต่ำอย่างนี้ใช่ไหมนี่เขาทำใหม่ทำห้องน้ำข้างหลังเลย
เนื้อลวกลวกจิ้ม นี่
ดีเลย
ไม่ต้องทำหน้านี้เลยก็ทำหน้า จะกินหมดไหม กินหมดหรือเปล่า
แม่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวไงไม่กินลวกจิ้มไง
อ๋อ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของปาปานะคะ
เป็นเนื้อเส้นหมี่เนื้อพิเศษ
อันนี้
อร่อยไหมคะ อ้าวยังไม่ได้กินเพราะกลัวร้อน อร่อยเหมือนเดิม
ขออาวุธด้วย
น่ากินมาก
ก๋วยเตี๋ยวของเรามาแล้วนะคะ ดูนะคะดูหมูนะ จะมาปรุงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบนึงนะ จะปรุงแล้วนะคะ ใส่อันนี้ช้อนเดียวพอ ใส่น้ำส้ม ส้มก็ช้อนเดียวพอ นี่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวพอ ถ้าปรุงเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ใส่ถั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มากินกัน
นี่น่ากินไหมคะ อร่อย กระเทียมดิ
สั่งอะไรกันบ้าง มาม่าสั่งอะไรกิน
เส้นเล็กน้ำหมูค่ะ
กำลังเคี้ยวอยู่ตอบคำถามไม่ได้ของเจ๊เล็ก จะมีน้ำเนื้อของแม่
บะหมี่แห้งค่ะ
<laughs> เนี่ยกำลังอร่อยกัน นะ
เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปกินไอติมกะทิกันต่อนะคะ ปกติเราไม่ชอบกินไอติมกะทิ แต่ว่าเราก็จะชิมของแม่เรานิดนึง ทุกคนก็จะมี item ไอติมกะทิ ถ้วยหนึ่งเป็นของตัวเองนะคะยกเว้นเราอันนี้เราแอบกินของแม่เรา ก็ได้อยู่
เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละคนกินไอติมกะทิเป็นยังไงบ้างนะลูกเนาะ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า นี่เป็นไงคะไอติมกะทิ เอากินไม่พูดเลย บ่อลำ จะไดเนาะ อาม่าเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ ที่นี่อร่อยไหมคะ
กินยากนะแบบนี้อร่อยค่ะ